ลักษณะของผู้เป็นธรรมกถึก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าธรรมกถึก ธรรมกถึก ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ จึงจะชื่อว่าธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับชราและมรณะ ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับชาติ ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับภพ ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับอุปาทาน ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับตัณหา ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับเวทนา ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับผัสสะ ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับสลายตนะ ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับนามรูป ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับวิญญาณ ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับสังขาร ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก ภิกขุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับอวิชชา ควรจะกล่าวว่าภิกขุธรรมกถึก